ชื่ออะไรครับ
เมสซี่เลียบด่วน
เมสซี่วิน
เมสซี่แนนนี่ก็ได้ค่ะ
キャプテンメッシ翼です。
กัปตันซึบาสะ
はい。
ผลงานล่ะ
ลง สามสิบสี่ นัด เก้าสิบสี่ ประตู
เฮ้ย เก่งกว่าอีกนะ ไหนลองเล่าชีวิตส่วนตัวของคุณหน่อยสิ
ผมเปรียบผู้โดยสารเนี่ยคือลูกบอลเร่งเร่งตบขวานี่รถเมล์มาอย่างนี้เลย
ในนี้เขียนว่าถนัดเลี้ยงลูก
ใช่ค่ะ ทำไมคะ ก็เลี้ยงลูกเหมือนกัน
ขอดูทักษะหน่อยได้ไหม
フライングドライブシュートだ。
ทำแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมครับ นี่คือหนังโฆษณาของบริษัท SCG เป็นแคมเปญที่น่าสนใจมากๆนะครับ อย่าง Finding the Next Messi J นะครับ การค้นหาเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์คนถัดไปนะครับ ในหนังโฆษณาเราจะเห็นนะครับว่าชนาธิปสรงกระสินธ์รับสมัครเมสซี่เจคนถัดไป ซึ่งถ้าเกิดผู้ปกครองท่านไหนนะครับที่ได้ชมหนังโฆษณาของบริษัท SCG ในครั้งนี้นะครับและสนใจกิจกรรมดีๆของทาง SCG และเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับในการค้นหาชนาธิปคนถัดไปนั้น เราจะเชิญชวนให้โพสต์คลิปโชว์ทักษะฟุตบอลนะครับเพื่อร่วมกิจกรรมกับ Finding the Next Messi J ซึ่งผู้ปกครองและคุณหนูๆนะครับก็สามารถตามติดกติกาได้ทาง Facebook slash SCG Sport นั่นเองนะครับโอกาสดีๆแบบนี้มาถึงน้องๆเยาวชนแล้วนะครับในการได้ร่วมพัฒนาฝึกสอนฟุตบอลโดยคุณพ่อก้องภพนะครับคุณพ่อแท้ๆของชนาธิปสรงกระสินธ์ในการพัฒนาน้องๆเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ขึ้นมาเป็นชนาธิปสรงกระสินธ์นั่นเองนะครับสามารถตามติดได้ในรายละเอียดทาง Facebook SCG Sport นะครับ
โพสต์คลิปโชว์ทักษะฟุตบอล ร่วมกิจกรรม Finding the Next Messi J กับพี่เจชนาธิป เมสซี่เจคนต่อไปรอคุณอยู่ ติดตามกติกาได้ที่ Facebook SCG Sports